นัดกันตอนเที่ยง50ตอนนี้จะบ่ายโมงละแต่ตอนนี้คุณชีสเค้กยังไม่มาเลย
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน หน้าสดมากอะเฮียป่ะบอกก่อน
เฮีย
อีสัตว์อ้อยกันอีกตัวนี้ได้ มันเปิดไม่ออก350 บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โห ยาวมากแม่ ดีมากๆค่ะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมเรเนซองราชประสงค์วันนี้อ๋อยรับบทเป็นพิธีกรภาคสนามของช่อง cheezecake jariya เนาะภารกิจของอ๋อยในวันนี้ก็คือ รายงานการทำงานของคุณชีสเค้กทั้งวันวันนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ตอนนี้คุณชีสเค้กยังไม่มาเลยนัดกันตอนเที่ยง50ตอนนี้จะบ่ายโมงละแล้วมาดูกันว่าคุณชีสเค้กถึงตอนไหน ในระหว่างที่เรารอคุณจริยาเราก็ได้ทำการขึ้นห้องมาก่อนนะคะแล้วนี่คือมุมวิวที่คุณจริยาจะได้เห็น ถ้าพักในคืนนี้นะครับ ในระหว่างที่รอนางมาทีมงานก็ได้ทำการเตรียมสินค้าเพื่อเราถ่ายกับนางนะฮะ ตอนนี้คือคุณชีสเค้กมาแล้วนะคะ
ยังไงจ๊ะ
วันนี้ทำอะไรบ้างอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
วันนี้มาถ่ายงานครับผม เป็นแบบปีใหม่ธีมใหม่นึกออกปะเราจะทำโทนแบบออกคลีนๆหน่อยอะไรอย่างงี้
อ่า
ต้องถ่ายแอบถ่ายอะไรอย่างเงี้ยใหม่เพื่อให้มันเข้ากับปี 2021
อ่าฮะ
กับชีวิตยุคใหม่แบบ new normal ยังไงแต่ก็ต้องดูแลรักษาผิวหน้า ไม่ได้จะขายของอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
เออ
หน้าสดมากอะเฮียปะบอกก่อน
เฮียเอาไม่ใช่
อีสัตว์อ้อย
ขั้นตอนแรกก็
ล้างหน้า
เสร็จไปแล้ว
แต่ล้างหน้าเสร็จแล้วเราก็จะต้องทาแบบครีมบำรุงผิวหน้ารักษาสิวอะไรเงี้ยที่เป็นรูทีนที่แบบเค้กใช้จริงๆ กว่าจะได้สักหนึ่งชิ้นงานอะคิดดูดิ แต่ก็เพื่อลูกค้าที่น่ารักนะคะ
มาในสาวชุดสีขาวอันนี้ต่อไปเป็นอะไรยังไงเล่าสิคะ
อันนี้เหรอคะ อันนี้จะเป็นเรสโนเป็นเซรั่มหน้าใส เป็นเซรั่มที่แบบเข้มข้นมาก ใครที่อยากหน้าใสแล้วก็ไม่อยากใช้เยอะๆหลายตัว แล้วไม่ได้เป็นปัญหาสิวอะใช้ตัวเนี้ยตัวเดียวจบ
แสงสวยแสงดี อันต่อไปคือจะเป็นคนสวยแล้ว
แปลงร่างครับผมอุ้ยสวยจังเลย
สวยนะคะทุกคน ต่อไปอันนี้เราแต่งหน้าเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ก็คือ
รูปเดียวเสร็จแล้วด้วย
ใช่อันนี้ก็คือเสร็จไปประมาณ2งานแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขอแบบว่าไปเปลี่ยนชุดก่อนเพราะว่ามีอีกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถ่ายชุดว่ายน้ำนะคะเอาไว้ลง Instagram แล้วก็รีวิวชุดด้วยเดี๋ยวเราหามุมก่อน เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายมาทั้งวันแล้วนะก็คือก็ได้หลายงานแล้วก็ไปติดตามผลงานเราได้นะคะที่ดีไดมอนด์นะผลิตภัณฑ์ดีๆรักษาสิวดูแลผิวหน้านะคะแล้วตอนนี้ก็คือใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกประมาณ2งานเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก็จะจบแล้วนะคะก็จะ finish job แล้วค่ะ
เรามาดูกันว่าคุณชีสเค้กจะทำไปได้กี่เทค
หน้าลอกหรือว่าผิวติดสารนะคะใช้เซรั่มบำรุงออร์แกนิกตัวนี้ได้ <laughs> มันเปิดไม่ออก
มาดีมาก
1 2 3เจลแต้มสิวค่ะเจลแต้มสิวเดี๋ยวเอาใหม่นะ เซรั่มบำรุงออร์แกนิก 100% เลยนะคะตัวนี้ละ ทุย
เอาใหม่หมดเลย
บางทีไปเจอครีมมีสารมาหรือบางคนเนี่ยเอาใหม่ทุย
เรื่อง
เจลแต้มสิวที่ ดีมากๆค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณจริยาจะเป็นยังไงบ้างกับคลิปสุดท้ายอันเมื่อกี้ผ่านไปได้ด้วยค่อนข้างอาจจะดี
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเค้กมีอะไรจะมาบอก เริ่มต้นปีใหม่ 2021 ด้วยผิวหน้าใส ยังขนาดนี้ยังพูดผิดเลยเหี้ย350 บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โหยาวมากแม่ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะลดอาการอักเสบของรอยสิวนะคะ ลดอาการอักเสบของสิว สำหรับวันนี้เค้กต้องขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ มันเยอะมากค่ะเลยต้องอ่านยังไงนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะไม่ได้เจอกันนานคาดว่าคงคิดถึงไม่ใช่อะไรนะคะไปด่าคนตัดต่อได้เลยค่ะอีอ่อยค่ะตัดคลิปข้ามปีนะคะคลิปปีที่แล้วนะคะยังไม่ได้ลงนะคะดองไปประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะคะไม่ตัดสักทีฝากด่ามันด้วยค่ะ